เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปลิงหนีเที่ยวครับผม หลังจากไปญี่ปุ่นมาก็ไม่เคยจะได้ถ่ายคลิปประเภทนี้เลยนะฮะ <laughs> ทุกคนนะวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปลิงหนีเที่ยวกันนะฮะผมไปเที่ยวแค่ใกล้ๆนี่เองครับผม วันนี้เราไปแค่จังหวัดอยุธยานะครับผมก็ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะก็ชิวๆนะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะเราจะไปกันที่เซ็นทรัลอยุธยานะฮะก็มีอีเวนต์ของ Pokemon อยู่นะครับเกี่ยวกับงาน ยี่สิบห้า ปี Pokemon นะครับก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับหลังจากเราซื้อการ์ดเข้างานเนี่ยเราจะได้การ์ดสุ่มนะครับ starter นะหนึ่งในสามตัวนะคือลิซาดอนนะครับ Fuji กิมานะแล้วก็คาแม็กนะครับผมหนึ่งในสามตัวนี้นะซึ่งผมอยากได้ลิซาดอนมากๆไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้หรือเปล่านะฮะอันนี้อีเวนต์มันเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกมาทุกคนผมก็จำไม่ได้นะแต่วันนี้นะครับผมวันที่ยี่สิบห้านะ Merry Christmas นะครับผม <laughs> แต่ได้ดูคลิปก็คงไม่ทันแล้ววะ <laughs> วันนี้เป็นวันสุดท้ายของที่จัดตรงนี้นะครับแล้วรอบต่อไปถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะไปจัดในกรุงเทพหลังปีใหม่นะฮะที่เซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูรายละเอียดให้ทีนะครับว่าจะไปจัดที่ไหนต่อนะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือเซ็นทรัลเวิลด์นะเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะแต่ว่าตอนที่จัดที่กรุงเทพผมก็จะแวะเข้าไปอีกรอบหรือสองรอบนะผมจะไปเอาการ์ดเพิ่มเหมือนกันนะฮะอยากได้ starter ให้ครบเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้เก็บครบหรือเปล่านะสำหรับ starter สามตัวนี้นะครับเห็นคนโพสต์ว่าคนเยอะมากนะฮะคนเยอะมากๆเลยผมก็อืม นะคือเขาไม่ได้จำกัดรอบเข้าทุกคนใครรอได้ก็วนเข้าได้หลายๆรอบนะก็วันหนึ่งอาจจะวนได้เข้าสักสี่รอบป่ะผมก็ไม่รู้นะเขาจัดเท่าไหร่นะแต่ว่าเขาแบ่งเป็นรอบๆนะฮะรอบละสี่สิบนาทีมั้งทุกคนหรือห้าสิบนาทีเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะฮะแล้วก็เข้าได้รอบละหนึ่งร้อยคนนะก็รอไปนะครับผมผมคิดว่าผมน่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเหมือนกันนะรอบนี้นะฮะอืมน่าจะนานอยู่นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเจอกันที่เซ็นทรัลอยุธยาแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงอื่นใกล้ๆนั้นกันต่อนะเดี๋ยวผมพาเที่ยวนะวันนี้นะโอเคไปแล้วเดี๋ยวเจอกันที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับ โอเคครับตรงนี้ถึงที่จอดรถแล้วครับเดี๋ยวผมไปเข้างานนะแต่ว่ายังไม่ได้ติดต่อมาไว้รอบนี้เดี๋ยวไปคุยกับเขาก่อน <laughs> ไอ้ถ่ายตรงบูธอ่ะน่าจะถ่ายได้แหละแต่ตอนเข้าห้างเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะเดี๋ยวไปคุยกับประชาสัมพันธ์ก่อนนะฮะทุกคนนะตอนนี้เราถึงเซ็นทรัลอยุธยาแล้วนะครับก็ได้บัตรมาแล้ว ทำเรื่องอยู่นานเลยโอเคครับเดี๋ยวพื้นที่ที่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายเป็นภาพมุมสูงมาให้แล้วกันนะฮะมีคนมารอเยอะมากนะฮะเดี๋ยวเราถ่ายจากข้างบนลงไปแล้วกันจะได้เห็นภาพกว้างๆนะฮะแล้วก็น่าจะประมาณสามชั่วโมงในการรอคิววันนี้นะครับผมว่านานแน่นอนอะ <laughs> นานแน่นอนนะครับคนเยอะมากครับมันเป็นวันสุดท้ายแหละครับผมนะยังไงก็จัดไปนะฮะรอแป๊บหนึ่งมาดูภาพอินเสิร์ตกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะทุกคนคือมันค่อนข้างจะยาวมากๆนะฮะยังไงก็เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้มันตอนตอนนี้เที่ยงห้าสิบนะครับผมกำลังจะบ่ายโมงอะเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้เข้างานตอนกี่โมงนะฮะ โทษครับ น่าจะมีสามชั่วโมงนะทุกคน คือผมว่าวันธรรมดามันคงคิวน้อยกว่านี้นะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วยนะฮะแล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะก็เลยอืมนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวมีที่เซ็นทรัลเวิลด์นะผมเช็คแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาจอขึ้นมาให้ดูดีกว่าทุกคนฮะตามจอเลยนะผมเช็คให้ดูเลยนะวันนี้มันเป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับผมจัดที่เซ็นทรัลอยุธยาเนาะนะครับแล้วต่อไปจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมวันที่เจ็ดถึงสิบหกมกรานะครับแล้วก็เซ็นทรัลโคราชและเซ็นทรัลเฟสเชียงใหม่ตามภาพที่ขึ้นให้ดูนะฮะผมเปิด Pokemon Go ให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะ คือตรงนี้น่าจะเป็นห้างเปิดใหม่ครับผมน่าจะยังใช้ไม่ได้นะครับสำหรับการมาเล่นที่นี่นะฮะ ทุกคนลองดูนะนี่คือสถานที่ที่อยู่นะครับผมเซ็นทรัลอยุธยานะครับเพิ่งมีเสาประมาณสอง สาม สี่เสาอันขวานั้นไม่รู้ใช่หรือเปล่าด้วย <laughs> นะครับมีแค่นี้เองตอนนี้มันโล่งมากเลยนะครับถ้าใครจะมาเล่นตรงนี้น่าจะยังไม่ work นะครับผมเนื่องจากเป็นห้างเปิดใหม่แหละนะฮะเปิดมาไม่นานใช่ไหมยังไม่มีคนมาขอทรงขอเสานะครับผมฝั่งนู้นจะเยอะกว่าด้วยแล้วนะตรงนั้นน่าจะเป็นอยุธยาซิตี้หรือเปล่าฮะ อยุธยาปาร์คอยุธยาซิตี้นะครับอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับมาเล่นน่าจะดีกว่านะมีเสาเยอะกว่านะครับไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นในส่วนของตัวห้างด้วยหรือเปล่านะแต่เป็นเสาใหม่หมดเลยผมยังไม่เคยมานะโอเค บ่ายโมงตรงเข้าแล้วนะฮะ มาทุกคนตอนนี้เวลากำลังจะบ่ายสามครับผมมาตั้งแต่ก่อนรอบบ่ายโมงใช่ไหม รอประมาณสองรอบครับก็สองชั่วโมงฮะ ไม่แน่ใจว่ารอบหน้าจะเข้าได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะได้นะร้อยคนถ้าไม่ได้ก็รอบเท่าไหร่วะสี่โมงเหรอ <laughs> ผมว่านานไปนะรอต่อไปฮะคิดว่าน่าจะเข้าได้แหละก็มีข้อหนึ่งนะครับที่เขาแจ้งมาตอนมาถึงนะครับก็คือว่าต้องมีวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มแล้วนะฮะถึงจะเข้าร่วมงานได้นะผมคิดว่าที่กรุงเทพก็คงเหมือนกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะรอบที่จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์นะว่าจะได้ไปหรือเปล่านะเพราะว่ากินเวลาค่อนข้างเยอะนะฮะนานเกินไปครับ สามสี่ ชั่วโมงว่าจะไปถ่ายที่อื่นต่อแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือเปล่านะทุกคน ยังไงก็รอกันหน่อยนะ น่าจะได้แหละรอบหน้าตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับทุกคนตัวรั้วเขาก็ทำน่ารักเลยนะครับเอารูปการ์ดมาขยายซะใหญ่เลย น่ารักดีครับเออให้รู้ว่าเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับการ์ด Pokemon อ่ะเห็นข้างนอกยังรู้เลยนะครับใหญ่มากคิดว่าทันแหละหรือเปล่าวะรอบสามโมงเนี่ย ร้อยคิวทุกคนสักครู่นะฮะไม่นานไม่นาน ก็หลังจากที่เข้างานมานะก็จะมีตั๋วเนาะ ครั้งแรกในประเทศ Thai ดีนะที่มาเออนะฮะแล้วก็การ์ด promo นะครับที่ทุกคนมาเอากันนะครับผมอันนี้ก็จะมีสามตัวอย่างที่บอกนะครับคือมีในส่วนของลิซาดอนนะครับฟูชิกิบานะแล้วก็คาแม็กนะก็สุ่มเอาเดี๋ยวผมเปิดเลยแต่เดี๋ยวหาที่เปิดก่อนนะฮะ แล้วก็มีแพ็คอันนี้ให้สามอันนะครับน่าจะสุ่มๆมานะครับผมก็จะเจอปิกาจูแสนคึกคักนะฮะ คึกมากเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับครับทุกคนอันนี้เป็นตู้ของ booster ชุดแรกนะฮะการ์ด promo จะเป็นตัวนี้นะฮะตัวของลิซาดอนนะฮะแล้วก็คาแม็กตัวนู้นแล้วก็บานาตัวนี้นะครับที่มีโอกาสได้นะซึ่งลิซาดอนน่าจะอยากได้กันมากสุดนะครับข้างในนะครับผมก็จะมีอย่างที่เห็นนะทุกคนโซนการ์ดนะฮะก็คือมีโซนการ์ดแต่ละส่วนต่างๆนะฮะแล้วก็การ์ดที่มันเป็นน่าจะเป็นการ์ดฮิตๆนะทุกคน แล้วนี้จะเป็นตัวของ การ์ดแต่ละเซตนะครับคิดว่าการ์ดทั้งหมดที่มีในเซตนะเนาะคือสำหรับสายสะสมแล้วมันจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะการ์ดแต่ละใบมันก็จะมี detail เนาะนะครับว่าแบบเป็นการ์ดใบที่เท่าไหร่จากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับมีจุดแลกเปลี่ยนการ์ดนะครับผมโดยเราจะต้องเอาการ์ด Pokemon มาหนึ่งใบนะฮะเป็นการ์ด Pokemon นะครับที่ไม่ใช่การ์ดส่วนของเทรนเนอร์เป็นการ์ดเอ่อ energy อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับการ์ด Pokemon นะวันนี้ผมเอาเจ้ายารุคิโมนะมานะครับเออช่องลิงก็ต้องเอาลิงมาแลกเปลี่ยนสิวะ <laughs> ขอดีๆเลยนะฮะ คือข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นการ์ดที่เราเห็นนะคือถ้าได้ช่องไหนมันน่าจะได้ตัวนั้นแหละนะ
ครับเบอร์หนึ่งครับ
ทำไมดวงดีจัง
ดีจริงครับพี่ ดีๆนะครับใบนั้นอ่ะผมพูดจริงๆนะ
โอ้โห แลกกับผมไหมฮะ อันนี้คือตัวของถ้าเราได้เบอร์หนึ่งเนี่ยผมมันก็จะได้แถวนี้ไล่ลงมานะดังนั้นอะไรก็ได้อย่าได้เบอร์แปดแล้วตอนนี้
ไม่ได้เป็น เอส อาร์ ครับ
เอาเป็นเบอร์หนึ่งอ๋อเบอร์หนึ่งนี่คือดีสุดใช่ไหม
R R ครับ R R
อ๋อ R R
สาม ไอสองสาม R ครับสอง R แล้วก็มา R เดียวครับ
ข้างหลังนั่นคือมหาเกลือใช่ไหมฮะ
ข้างหลังคือครับผม
โอเคฮะงั้นเรา
ขอ ticket ด้วยครับ
ticket คืออันไหนเอ่ย อันนี้
ครับ
ครับผมหมุนเลยนะ
หมดเลยครับ
อุ้ยออกแล้ว
เรียบร้อยครับ
สิบห้า ดูก็รู้ว่าเกลือ ขอบคุณครับ เกลือแลกเกลือ เกลือแลกเกลือ เกลือจริงๆเบอร์หนึ่งนี่คือดีมากอะนะทุกคน ได้เบอร์สิบห้าเลยฮะโอเคครับผมพอมาถึงโซนข้างหลังนะก็จะมี ตุ๊กตาปิกาจูหลบไปซิปิกาจู ยังมีเรียนก้าพันเกียร์นะน่าจะโปรโมทเอ่อ Shining Pearl กับตัวของ Brilliant Diamond ด้วยนะครับตอนนี้นะครับก็กำลังมาเลยนะฮะ งอนเลยอ่ะเราขอโทษ ถ่ายรูปกับเราหน่อยเออ บ๊ายบายนี่มีให้ลองเล่นนะครับในส่วนของตัว Brilliant Diamond กับ Shining Pearl นะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็มาลองเล่นตรงนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ Arceus ใช่ไหมตัวของภาคใหม่ที่กำลังจะเข้าตัวต้นปีนะมี Nintendo ตัวของ โอ แอล อี ดี ให้ลองเล่นด้วยนะสวยงามอลังการเราอยากได้มากเลยตัวนี้แต่ว่า เราคิดอยู่เรากลัว Nintendo จะหักหลังเราไงแบบอยู่ๆพอซื้อตัวนี้มาแล้วแบบออกรุ่นสองอ่ะไม่โอเคนะเว้ยนี่ลองเล่นได้นะจอยเจยนะ สุดยอดไปเลยไหนดูสิเขาเล่นถึงไหนแล้ว โอ้เล่นลิงนะโมคาสลุใช่ไหมเล่นไปถึงเลเวลสิบเก้าแล้วโอ้โห จับไปหลายตัวมาก โอเคโอเคเท่านี้แล้วกันนะครับผมนิทรรศการก็จะประมาณนี้นะฮะก็ทันเกียร์เดียนกล้าพูดไปแล้วเนาะเออโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันนะฮะโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับที่นี่นะฮะ
ตอนนี้นะคะ
ยังไงเดี๋ยวที่กรุงเทพนะครับ
เรายังจัดแถวอยู่นะคะแต่ว่าเรายังอยู่ในแถวนะคะที่ออกนอกแถวนะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปหรือเปล่าเพราะว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วถ้าไปเซ็นทรัลเวิลด์เราใช้เวลามากขนาดนี้ผมว่ามัน
แถวก่อนนะคะ
มันค่อนข้างจะกินเวลาไปหน่อยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าจะโอเคหรือเปล่านะฮะยังไงเดี๋ยวว่ากันนะในช่วงที่มันไปในส่วนของกรุงเทพเนาะ
เดี๋ยวมีการเติมทานอาหารนะคะเพราะ
Pokemon Go ไหมคะ
ครับ
ฉะนั้นเราขอความร่วมมือนะคะ
อันนี้มี promo card ที่เป็น
งดรับประทานอาหารทุกชนิดนะ
quest ของศาสตราจารย์นะคะแจกแล้วก็จะ
ครับ
คะ
มี item เป็นสามสิบ Pokemon กับหนึ่ง
งดรับประทานอาหารทุกชนิดนะคะ
incense นะคะ
ครับ
และสวมหน้ากากนะคะ
เล่นอยู่ใช่ไหมคะรบกวนสแกนอันนี้ให้หน่อย
เหนือ
อันนี้คือหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์เหรอ
ใช่ค่ะ
พอดีผมทำไปแล้ว quest อะแต่เดี๋ยวผมเอาไปแจกช่องได้ใช่ปะแต่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์รับไง
ก็เอาไปใส่
เดี๋ยวไปแจกในช่องแล้วกัน
อันนี้อันนี้พี่รับที่เป็นโค้ด Pokemon ไปหรือยังคะ
ยังนะฮะเอามันมีโค้ด Pokemon ได้ด้วยเหรอ
ใช่ใส่โค้ดอันนี้ได้เลยค่ะแล้ว
ดีจัง เอ้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่ากดในช่อง Redeem Another Offer มันจะขึ้นช่องให้ใส่โค้ดอีกรอบหนึ่งมีสามารถเอาโค้ดตรงนี้เข้าไปใส่ได้เพื่อรับเป็นเอ่อ
ครับ
quest ของศาสตราจารย์
ครับขอบคุณครับอ่าทุกคนครับเข้ามาข้างหลังนะครับหลังจากออกจากโซนนิทรรศการมานะครับมันก็จะมี shop ที่ขายเกี่ยวกับของที่ระลึกนะครับที่น่าสนใจเหมือนจะเป็นของที่ต้อง pre-order ปะเดี๋ยวนะผมจำได้ว่ามันมีอันนึงที่ต้อง pre-order ปะตัวตุ๊กตาที่ต้อง pre-order นะฮะที่มันใส่การ์ดได้ด้วยปะตรงนี้มันก็เป็นพวงกุญแจกับตัวตุ๊กตานะฮะสมมติมีการ์ดขายนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะนี่นะผมก็จะมีการ์ดขายนี่เป็น starter ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเว้ยมันมีสอง deck ในหนึ่งกล่องนะฮะทำให้เราสามารถเล่นได้เลยนะครับผม อันนี้ก็โอ้อีบุยเราคาดหวังว่าจะมีแพ็คเก่าๆหายากซึ่งมันไม่มีนะมีขายแพ็คแยกด้วยนะฮะก็มีการ์ด promo ด้วยแต่น่าจะหมดไปแล้ว <laughs> ผมคิดว่าที่กรุงเทพก็คงมีนะครับไปถามเรื่องนี้กันอันนี้ถามเรื่องตัวนี้
ค่ะ
เราต้อง pre-order ไว้
ใช่ค่ะ
ตัวเท่าไหร่เอ่ย
อ่าจะมีสองแบบค่ะ แบบที่สามารถใส่การ์ดได้จะราคา เก้าร้อยสิบบาทค่ะแล้วก็แบบที่เป็นพวงกุญแจ
ครับ
หกร้อยแปดสิบบาท อันนั้นจะเป็นตัวการ์ดที่เป็นตัวโชว์เฉยๆไม่ได้เป็นการ์ดใส่จริงอะค่ะ
แล้วเราจะได้ของได้ไงเอ่ย
ได้ของประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พอของมาถึงทางร้านจะรีบเตรียมส่งให้อะค่ะ ส่งทางไปรษณีย์คุณลูกค้าต้องชำระเงินราคาเต็มแล้วก็ค่าส่งไปรษณีย์เลย
อืม ครับเดี๋ยวเราจองอย่างละตัวเลยครับผมโอนได้หรือว่าบัตรเครดิตได้ปะ
บัตรเครดิตราคาที่หนึ่งพันบาทนะคะ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ถึงหนึ่งพันสามารถโอนได้
เราซื้อสองตัวมันก็ถึงไม่ใช่เหรอ
เอออ๋อใช่อย่างละตัวเนาะจะอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยหกสิบใช่ค่ะ
ใช่ไหม โอเค
อันนี้เดี๋ยวเราเพิ่มคุณลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ
ได้เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งซื้อก่อนนะฮะ มาทุกคน ร้อนมาก ก่อนจะไปหาอะไรกินแล้วก็เปิดซองการ์ด Pokemon กันนะฮะ นะ ก่อนอื่นเลยเรามาเข้าวัดกันก่อนครับวัดพนัญเชิงนะครับแถวอยุธยานะครับเป็นวัดใหญ่มากๆนะครับก็เข้ามาแวะไหว้พระขอพร <laughs> ขอให้ชีวิตไม่เกลือเท่าเมื่อกี้ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะขออนุญาต insert เป็นฟู้ดนะผ่านกล้องที่คอแล้วกันนะครับผมข้างในน่าจะถ่ายยากหน่อย น้องแมวตัวนี้ก็ยังไม่ตื่นต่อไปนะฮะ นอนไม่สนใจอะไรเลยเว้ย มันได้ยินเชื่อผมแต่มันแกล้งนอนหลับ <laughs> ไปครับเดี๋ยวข้างๆนี้มีร้านคาเฟ่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับวิวดีมากพาไปปิดคลิปกันตรงนั้นแล้วกันนะหาของกินนิดหน่อยนะนี่คือยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยเว้ย <laughs> เพราะคิดว่าจะไม่นานขนาดนี้เป็นไงล่ะสามชั่วโมงไปสิ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเจอกันที่ร้านคาเฟ่นะครับไม่ไกลเท่าไหร่ไป ทุกคนนะตอนนี้ถึงแล้วครับร้าน Summer House ครับอยู่เลยวัดพนัญเชิงมาหน่อยหนึ่งทุกคนเป็นร้านที่วิวดีมากๆนะฮะฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยมันเป็นวิวแม่น้ำนะครับผมเป็นแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือแบบดีอ่ะดีมากทุกคนคือร้านมันจะเป็นบรรยากาศแบบชิลได้เว้ยแบบมีนั่งพื้นด้วยนะคือเป็นนั่งพื้นแล้วก็มีดนตรีสดนะแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เริ่มเล่นนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีทุกวันหรือเปล่าน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะครับผมไม่ได้ถามนะนี่คือเคยมาแล้วนะร้านนี้เป็นร้านที่ดีมากนะแต่ว่าอากาศจะค่อนข้างร้อนหน่อยนะตอนนี้ <laughs> มาหน้าหนาวถ้าวันหนาวน่าจะดีนะผมว่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหลังอาหารมาค่อยเปิดตัวนี้กันนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมส่วนตัวนี้นะฮะที่ผมได้มาจากงานอีเวนต์นะเดี๋ยวผมแจกนะครับผม เดี๋ยวผมแจกนะ เดี๋ยวค่อยคิดว่าจะแจกยังไงนะดูทีละอันเลย ระหว่างรออาหารนานอ่ะผมบอกเลยคนเยอะอยู่ฮะ น่าใช้เวลาพอสมควรเลยครับแกะแบบไม่ต้องมีเยื่อใยเลยแล้วกันอันนี้นะฮะ จะมีการ์ดดีๆบ้างหรือไม่นะครับผม ตัวแรกเราไม่ต้องลุ้นนะผมมันต้องเอาออกมาใบหนึ่งใช่ไหมปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวนะยังไงวะอย่างนี้ ใช่ปะ <laughs> ดูกันด้วยดวงเราจะมาหรือเปล่าเลยนะซองที่ซื้อมานะครับทุกคนมันก็จะให้มานะ เฮ้ยเหมือนขอบมันแตกๆด้วย <laughs> เฮ้ย ว่าดวงดีว่ะโอ้โหแต่ซุยคุณนะผมอันนี้เป็น เอส อาร์ นะ โอเคนะโอเคมากมากเลยครับผมแต่ผมมีแล้วตัวนี้นะผมจำได้ดูอีกดูอีกเฮ้ยดวงดีนะ <laughs> นี่เขาหยิบให้นะว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกนะทุกคนเขาก็จะหยิบสุ่มๆให้เรานะว่าได้อะไรบ้างนะผมเออ ช่างมันเถอะ นะฮะ ปั๊บโอ้โหอันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับผมโอ้มีโลคาร์ลอสนะ
ขออนุญาตนะคะเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ
ครับ ครับ
ทานได้เลยนะคะ
มันคือ
มาห่อค่ะ มีส่วนผสมของหมูกับถั่วค่ะ
ขอบคุณครับเมนูใหม่ น่าจะโปรโมทนะครับผม ดู น่ารัก <laughs> มาเกิดให้เสร็จก่อนอีกอันนึงเดี๋ยวเปิดตอนกินเสร็จเฮ้ยทุกคนมันดวงดีมากเลยผมเห็นวิบวับอีกแล้ว จริงมันวิบวับอีกแล้วเมื่อกี้ เห็นว่าวิบวับแต่ไม่รู้ตัวอะไรโถเอ้ย <laughs> ขอฟอยธรรมดา โถเอ้ยคาปูโคเกโค ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวเราเปิดอันนี้กัน ขอกินข้าวก่อนนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับรออาหารมาก่อนมาเมนูแนะนำของทางร้านกินแยกกันใช่ปะ อืม อืม เข้มข้นมากนี่ทุกคน มันคือ เฟรนช์ฟราย แบบทอดทั้งเปลือก เห็นปะ ยังมีเปลือกติดๆอยู่ฮะอันนี้อร่อยมากเลยเฟรนช์ฟรายร้านเนี้ยนะครับ แล้วผมสั่งครัวซองมากินด้วยแต่ว่าจริงๆมันควรจะสั่งที่หลังใช่ปะ <laughs> ผมเป็นครัวซอง lover นะครับทุกคน ไม่เคยกินครัวซองของที่นี่ผมเพิ่งรู้ว่าเขามีเนี่ย เห็นเมนูเมื่อกี้อ้าวมีครัวซองด้วยเหรอ ขอลองหน่อยแล้วกันนะครับ ปรุงข้างในก็สวยอยู่นะ ใช้ได้ครับ เป็นโฮจิชะเย็นนะครับ กินก่อนนะ รอสปาเกตตี้อีกอันหนึ่ง <laughs> นี่คือสั่งกินข้าวเย็นด้วยเลยไงนี่เป็นไฟ ฟังความกรอบ อือหือ อืม ดิบ นะครับครีม แล้วก็มะเขือเทศโง่ๆนะฮะ <laughs> อืม อร่อยมากรอก่อนนะ main course สปาเกตตี้ <laughs> มาทุกคนครับทำคลิปจะเสร็จแล้วแหละครับตอนท้ายนะครับวันนี้มาอัดซ่อมนะครับผม <laughs> คือไงทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะผมบอกว่าผมจะถ่ายตอนปิดคลิปใช่ไหมแล้วก็มาแกะซองการ์ดกันนะครับผมก็นั่นแหละครับปัญหาคือว่าไฟล์สุดท้ายมันหายไปจากกล้องเฉยเลยกู้ก็ไม่ได้ผมก็งงมากว่าไฟล์หายไปได้ยังไงผมมั่นใจว่าผมกดอัดนะผมมั่นใจมากๆเลย <laughs> แต่ไฟล์มันหายไปทุกคนนะแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายอาหารสุดท้ายให้ดูนะผมที่บอกนะคือสปาเกตตี้ซอสต้มยำกุ้งแม่น้ำนะแล้วก็การ์ดที่แกะได้ทุกคนจากซองยี่สิบห้าปีให้ทายว่าเป็นอะไร มันคือคาแม็กนะครับผม <laughs> มันคือคาแม็กแล้วผมไม่ได้ไอ้ลิซาดอนนะได้คาแม็กนะก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวที่กรุงเทพเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าจะได้ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าก็ได้คาแม็กมานะครับผมนะแล้วก็รูปนะฮะขออนุญาต insert เป็นรูปให้ดูนะครับผมตามนี้เลยนะ นี่นะก็เป็นสปาเกตตี้ต้มยำคืออยากจะให้แบบกินให้ดูอ่ะเพราะว่าตอนนั้นได้กินให้ดูจริงๆคือมันอลังมากแต่รสชาติมันจะอ่อนไปนิดนึงนะขออภัยด้วยนะทุกคนคือพยายามและที่ลงช้าเนี่ยเพราะว่ากู้ไฟล์อยู่กู้หลายโปรแกรมมากกู้ไม่ได้นะคือแบบ เซ็งมากเลย <laughs> ฟุตมันเลยหายไปนะตามมาเลยนะครับขออภัยจริงๆนะผมก็ มันแย่อะแต่คือมันถ่ายมาจะเสร็จอยู่แล้วอะจะไม่ลงมันก็กระไรอยู่นะโอเคครับผมส่วนนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะฮะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยเข้ามา support ช่องเรานะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยนะขอขอบคุณเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับผมใครพอมีกำลังอยากจะ support ช่องเรานะให้สามารถทำรายการอื่นๆได้มากขึ้นรายการลิงหนีเที่ยวรายการลิงเล่นของอะลงคลิป Pokemon ได้ถี่ขึ้นนะครับกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมฝากด้วยนะครับผมแล้วผมมี Discord ให้คุยสำหรับ supporter ที่ active อยู่นะครับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะและขออภัยในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับทำดีที่สุดแล้วนะยังไงรอบหน้าก็จะพยายามดูแล้วกัน <laughs> สวัสดี